สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำเราก็จะเอาข่าวคราวเรื่องราวเกี่ยวกับคนละครึ่งนั่นเองครับเพราะว่าช่วงนี้ร้านค้าก็ได้ร้องโอดโอยกันนะครับสำหรับร้านค้าคนละครึ่งนั่นเองเพราะว่าโดนภาษีอ่วมอรไทยนั่นเองครับ เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ทำให้หลายคนต้องขอความช่วยเหลือจากรัฐในเรื่องค่าครองชีพซึ่งโครงการของรัฐที่ออกมาตรการมาเพื่อช่วยเหลือประชาชนทั้งโครงการเราชนะโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมไปถึงโครงการคนละครึ่งในรอบต่างๆที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือทั้งผู้ซื้อและร้านค้านั้นเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพรชัยธีระเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังชี้แจงประเด็นตามที่กระแสข่าวผู้ประกอบการร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นกรณีที่ผู้ประกอบการร้านค้าที่จังหวัดขอนแก่นรายหนึ่งเท่านั้นเอง เพื่อรับทราบการประชาสัมพันธ์ของกรมสรรพากรเกี่ยวกับการยื่นเสียภาษีและก็สามารถขอคำแนะนำได้จากสรรพากรทั่วประเทศจึงได้เข้าปรึกษาขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่สรรพากรพื้นที่พร้อมเอกสารหลักฐานเพื่อที่ประสงค์ชำระภาษีให้ถูกต้องนั่นเองครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรได้ตรวจสอบจากหลักฐานการยื่นของผู้ประกอบการแล้วก็พบว่ารายได้ของผู้ประกอบการดังกล่าวนั้นเกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีเจ้าหน้าที่จึงได้ให้คำแนะนำว่าเมื่อมีรายได้เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปีต้องมีหน้าที่ที่จะจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและเสียภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองครับและเจ้าหน้าที่ได้คำนวณภาษีได้และก็ภาษีมูลค่าเพิ่มพร้อมทั้งให้คำแนะนำว่าเบี้ยปรับภาษีมูลค่าเพิ่มสามารถยื่นคำร้องของดเบี้ยปรับได้ซึ่งผู้ประกอบการรายดังกล่าวก็ได้ยื่นชำระภาษีพร้อมทั้งได้รับการพิจารณางดเบี้ยปรับทำให้มีการชำระภาษีลดลงกว่าที่ปรากฏในข่าวเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวย้ำว่าสำหรับการปฏิบัติตามกฎหมายของผู้ประกอบกิจการที่เป็นบุคคลธรรมดาประกอบกิจการแล้วมีรายได้หากในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายได้ถึงเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดก็มีหน้าที่ต้องนำรายได้มายื่นแบบ แสดงรายการเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นการประเมินตนเองของผู้ประกอบการโดยมีหน้าที่นำรายได้จากการประกอบกิจการยื่นเสียภาษีตามข้อเท็จจริงส่วนพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์การมีรายได้ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงของการประกอบกิจการนะครับทั้งนี้ผู้ประกอบการสามารถนำเอกสารหลักฐานต้นทุนในการประกอบกิจการมาหักค่าใช้จ่ายออกจากยอดขายเพื่อคำนวณภาษีได้ที่ต้องชำระหรือหากไม่มีการเก็บเอกสารหลักฐานต้นทุนก็สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายเป็นการเหมาตามที่กฎหมายกำหนดได้เช่นเดียวกันซึ่งในบางกรณีก็จะไม่มีภาษีที่ต้องชำระแต่อย่างใดสำหรับผู้ประกอบการมีรายได้จากการขายสินค้าตั้งแต่ หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อปีจะมีภาระที่ในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่มตามที่กฎหมายกำหนดไว้อีกประการหนึ่งด้วยนั่นเองรัฐบาลดำเนินโครงการคนละครึ่งเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนและส่งผ่านกำลังซื้อไปสู่ผู้ประกอบการให้มีรายได้เพิ่มเมื่อผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้นและอยู่ในเกณฑ์เสียภาษีตามกฎหมายก็สามารถไปชำระภาษีได้ยกตัวอย่างกรณีผู้ประกอบการร้านค้าที่จังหวัดขอนแก่นราย ข้างต้นที่มีเจตนาบริสุทธิ์และประสงค์จะดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายก็ได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้รับการพิจารณาให้งดเบี้ยปรับด้วยโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับฐานข้อมูลโครงการคนละครึ่งไม่ได้มีการเชื่อมต่อระบบกับทรัพยากรมสรรพากรเพื่อตรวจสอบรายได้ของใครแต่อย่างใดนั่นเองครับ นี่ก็คือข่าวคราวเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับร้านค้าที่ มีข่าวคราวกันว่าเสียภาษีกันอ่วมอรไทยนั้นก็โฆษกกระทรวงการคลังก็อธิบายตามนี้นะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวคราวในครั้งต่อๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ